ท่านผู้ชมฮะฝุ่น PM 2.5 เป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยโดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเรารู้แหละว่ามันมีหน้าฝุ่นแต่ว่าพอมันไม่ได้มาเยอะเราก็จะเฉยๆกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมันมาเยอะๆคนเริ่มด่าเริ่มกดดันว่าเราต้องคุณภาพชีวิตแบบนี้เหรอรัฐบาลอยู่นิ่งไม่ได้ล่าสุดก็มีมาตรการแบบ
อืม
ในกทมเนาะ
ค่ะ
รถไฟฟ้าขึ้นฟรีรถเมล์ขึ้นฟรีนะฮะของผู้ว่าก็มีผู้ว่ากทมนะบอกว่าต้องมี
อา ค่ะ
green list นะรถบรรทุกก็จะต้องลงทะเบียนก่อน
ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองให้มันรถสะอาดหน่อยถึงจะวิ่งเข้ามากรุงเทพชั้นในได้แต่ว่าการแก้ปัญหาเหล่านี้มันตรงจุดไหม
อืม มันช่วยได้จริงไหม
ใช่แล้วถามท่านผู้ชมท่านผู้ชมทราบไหมว่าจริงๆอ่ะฝุ่นมันเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ เออนี่ดิฉันก็สงสัย
ถูกไหม วันนี้คุยเลยนะฮะรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์จากจุฬานะครับอยู่ในสายโฟนอินกับเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์เจตครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เจตค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ตอนนี้ยังตัดภาคเหนือไปก่อนเนาะภาคเหนืออีสานเพราะว่าเหนืออีสานเนี่ยจุดความร้อนมันยังไม่เยอะแต่ว่าที่พีคจริงๆเนี่ยก็คงอยู่ที่ภาคกลางตะวันตกตะวันออกนะครับอาจารย์
ค่ะ
ครับผม
อย่างของกทมกับปริมณฑลก่อนเลยอาจารย์ ถามหน่อยว่าจริงๆแล้วฝุ่นมันเกิดจากพวกรถยนต์จริงหรือเปล่าอาจารย์
ก็จริงครับคือปัญหาฝุ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วก็มีลักษณะของวัฏจักรที่วนรอบเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ในถ้ามาตามเมืองใหญ่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็จริงๆก็คือเมืองอื่นๆด้วยนะครับฝุ่นเนี่ยจุดกำเนิดหลักก็คือจากคมนาคมจากรถยนต์จากเครื่องยนต์สันดาปโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนี่จะให้ฝุ่นมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินเยอะมากนะครับแล้วค่อยๆเสริมด้วยอย่างอื่นเช่นเกิดจากมีการเผาไหม้มีการทำอาหารมีโรงงานที่มีการเผาไหม้มีเชื้อเพลิงชีวมวลถูกเผาไหม้ถึงจะมีฝุ่นตามมาแต่ว่าเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยก็คือจากคมนาคมเป็นหลักครับ
อืม ครับอย่างผู้ว่ากทมอาจารย์ชัชชาติท่านก็บอกตอนหนึ่งให้สัมภาษณ์เมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยครับผู้ว่าบอกว่าตอนนี้การเผาไหม้รอบกรุงเทพเนี่ยคือลมมันหอบเข้ามาล้อมกรุงเทพแล้วก็เข้ามากระจุกอยู่ในกรุงเทพทั้งหมดแล้วแสดงว่าจริงๆโอเคฝุ่นในกรุงเทพมาจากการเผาไหม้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็มาจากสภาพอากาศแล้วก็การเผาโดยรอบในกรุงเทพใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ครับผมอยากให้มองงี้ครับก็คือสมมติทั้งปีเราเนี่ยครับ12 เดือนเนี่ยก็คือเราเนี่ยสร้างฝุ่นเยอะอยู่แล้วจากคมนาคมนะครับแต่ว่าเราจะไม่ค่อยรู้ตัวจนกระทั่งเมื่อช่วงเวลาที่กระแสลมสงบคือฝุ่นเนี่ยมันแพ้ลมนะครับฉะนั้นถ้าลมพัดออกจากกรุงเทพไปเราก็จะไม่ค่อยรู้ตัวทีนี้พอช่วงปลายปีพอเข้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยกระแสลมมันจะเริ่มสงบเริ่มน้อยแล้วก็เริ่มเกิดภาวะที่เรียกว่าฝาชีครอบฝุ่นจะสะสมมากขึ้นอันนั้นคือต้นเหตุที่หนึ่งก็คือจากเราเองแต่อย่างที่สองคือบวกจากเพื่อนบ้านเข้ามาฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่ามีจังหวัดอื่นมีการเผาไหม้
อืม โอเค
ฝุ่นที่ลอยเข้ามาก็จะมาสะสมได้หรือแม้แต่ต่างประเทศที่มีการเผาไหม้เกิดการสะสมก็เข้ามาได้นะครับฉะนั้นตอนนี้เราโดน3อย่างเลยนะครับแล้วปกติถ้าประมาณสักตุลาพฤศจิกาเนี่ยสัญญาณเตือนจะมาแล้วว่า
ครับ อืม
ฝุ่นที่เราสร้างขึ้นอย่างที่1บวกกับเรื่องอากาศปิดอย่างที่2 แต่พอเข้าช่วงประมาณนี้ครับมกรากุมภาเนี่ยจะบวกอย่างที่3ก็คือว่าการเผาไหม้ทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในจังหวัดรอบข้างรวมทั้งเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องของภาคเหนือนะครับ
ครับ ครับอาจารย์ถ้าพูดภาพใหญ่นะฮะดูข้อมูลจากดาวเทียมเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่ตอนนี้คุณภาพอากาศมันจะแดงมันจะส้มแต่ว่าถ้าดูใหญ่ๆนะอินเดียก็มาจีนค่าฝุ่นในขณะเดียวกันก็มาเหมือนกันแสดงว่า
ค่ะ
อากาศในช่วงเนี้ยที่ครอบคลุมอยู่ในภูมิภาคตรงเนี้ยมันทำให้มีฝุ่นสูงเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
มันก็จะเป็นวัฏจักรของแต่ละพื้นที่ครับก็จะไม่เหมือนกันแต่จะเห็นว่าประเทศเราพูดถึงกันมาเนี่ยก็ยังมีต้นกำเนิดของฝุ่นค่อนข้างสูงอยู่นะครับอินเดียนี่ก็ยังชัดเจนว่ามีเรื่องของการใช้ยานพาหนะต่างๆแล้วก็โรงงานค่อนข้างสูงในจีนเองเขาพยายามจะควบคุมค่อนข้างมากแต่ก็ทำได้แค่ในเมืองใหญ่อย่างพวกปักกิ่งหรือว่ารอบเมืองแต่ว่าในเมืองอื่นๆเนี่ยเขายังเป็นประเทศอุตสาหกรรมที่มีการใช้เรื่องของเครื่องจักรค่อนข้างมากก็ยังมีการสร้างฝุ่นเยอะแล้วก็มีฝุ่นตามธรรมชาติอีกด้วยนะครับนะที่เกิดขึ้นในทั้งเรื่องของฝุ่นจากทะเลทรายก็มีแต่ว่าประเด็นก็คือกลับมาเรื่องเดิมครับคือถ้ากระแสลมไม่มีเพียงพอเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะพัดพาฝุ่นที่กระจายตัวได้มันก็จะก่อตัวมากขึ้นและอย่างบ้านเราเองตอนนี้ก็คือเราอาจจะบอกว่ามีประเทศเพื่อนบ้านเกิดขึ้นนะเกี่ยวกับเราเปล่ามันก็ต้องเกี่ยวครับเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่ว่ากระแสลมเนี่ยอาจจะมีชั้นล่างกับชั้นบนเนี่ยชั้นล่างมันพาเอาฝุ่นเข้ามาในกรุงเทพมากขึ้นหรือเปล่าถ้าพามากขึ้นมันก็จะสมตัวแล้วมันก็ขึ้นไปที่ชั้นบนเพื่อพัดออกไม่ได้ครับ
อืม ครับ ครับถามเรื่องการแก้ปัญหาของรัฐบาลแพ็กเกจล่าสุดเลยอาจารย์ของกทมมี Green List เนาะ
ค่ะ
รถบรรทุกจะเข้ามาก็ต้องลงทะเบียนก่อนทางนายกวิดีโอคอลเข้ามาก็บอกว่าเคาะเลย รถไฟฟ้าขึ้นฟรีนะฮะแล้วก็รถเมล์ขึ้นฟรีในช่วงเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันเนี้ย
ในช่วงนี้นะคะค่ะ
นะฮะ พอไหมอาจารย์
<laughs> คืออย่างผมน่าจะชอบบ่นอย่างเงี้ยครับเรื่องฝุ่นเนี่ยมันเป็นภัยพิบัติรุนแรงแต่คนไม่ค่อยตระหนักกันแล้วก็มันก็เป็นวัฏจักรคือมันรู้อยู่แล้วแหละว่าช่วงเวลาไหนเป็นไงเช่นเดี๋ยวพอหมดช่วงนี้นะพอมีนาเมษาเดี๋ยวฝุ่นภาคเหนือจะมามันจะเป็นวงรอบอะครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าไม่ว่าจะภาคกทมเองหรือรัฐบาลเองเนี่ยการป้องกันล่วงหน้าเนี่ยไม่ค่อยมีเราไม่ค่อยมีการสร้างความตระหนักให้ผู้คนเตรียมตัวณวันนี้คือมาแก้วันที่ฝุ่นมันสะสมหนามากแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับเป็นวิกฤตแล้วถึงได้มาตื่นตัวกันฉะนั้นมาตรการที่ทำเนี่ยต้องเรียกว่าไม่เพียงพอเพราะว่าถ้าเราจะทำว่าวันนี้แล้วเนี่ยมันต้องตัดไฟตั้งต้นลมเลยทำยังไงที่จะให้เรื่องการคมนาคมในกรุงเทพลดลงกว่านี้หรือว่าในเชิงของการเผาไหม้เนี่ยซึ่งจุดความร้อนยังเต็มประเทศอยู่ครับนะเรายังบอกว่าทำแล้วแต่ก็ยังมันก็มีภาพดาวเทียมที่ฟ้องเราอยู่แต่ว่าต้นกำเนิดเนี่ยมันยังไม่หายแล้วเราจะมาแก้ปลายเหตุโดยการที่บอกว่าอ่ะขึ้นรถเมล์ฟรีหรือว่าปิดโรงเรียนเนี่ยมันเป็นการแก้ปลายเหตุ
อืม
บางทีผมก็บอกว่าบางอย่างอาจจะหลงทางเช่นขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าฟรีเนี่ยไม่ได้ช่วยนะครับเพราะว่าคนที่ขับรถเนี่ยเขาก็ไม่ได้
ครับ ก็ยังขับ
จะไม่ขึ้นรถเพราะว่ามันแพงไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้าเพราะมันแพงเพราะเขาต้องขับรถอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
ถึง
ใช่
ใช่
บอกว่าไปฟรีนะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมันก็เหมือนกับแค่เป็นการช่วยเชิงเศรษฐกิจด้วยซ้ำถ้าบอกว่าช่วงนี้ระดมหารถขนส่งมวลชนมาเพิ่มนะครับเพื่อให้คนเดินทางได้สะดวกขึ้นด้วยขนส่งสาธารณะอาจจะเป็นไปได้นะครับหรือว่า
ถูก
มีการเตรียมการล่วงหน้านะครับตั้งแต่หลายเดือนก่อนที่จะหาขบวนรถไฟฟ้ามาเสริมให้มีรอบรถมากขึ้นอะไรเงี้ยครับมาจะเป็นไปได้แต่ว่าณวันนี้การแก้บางอย่างก็ไม่ค่อยจะตรงนะครับผมยังคิดว่าส่วนใหญ่ยังทำได้ในกรอบของแต่ละที่เช่นกทมเขาก็มีกรอบดูแลก็ได้แค่ในเขตของเขาเอง
อืม
ดังนั้นการ work from home ก็เป็นเรื่องที่ช่วยได้หรือการเหลื่อมเวลากันระหว่างโรงเรียนระหว่างของสถานที่ราชการต่างๆเนี่ยไม่ให้มันตรงกันไม่ให้ทุกคนมากระจุกตัวหนาแน่นตอน 7 โมงเช้าเนี่ยก็ยังทำได้ครับยังมีหลายมาตรการทำได้แต่ว่าที่น่าห่วงคือทั้งหมดเนี่ยมันล่าช้าจนมันวิกฤตแล้วครับ
อา ครับ โอเค
ค่ะ
ครับเอาละฮะวันนี้สอบถามอาจารย์เจตแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณอาจารย์เจตด้วยนะครับ
ครับผมครับครับ
ครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เท่ากับว่าอาจารย์เจตนะฮะท่านก็บอกว่าฝุ่นในเมืองโดยเฉพาะในกรุงเทพหลักใหญ่ก็มาจากพวกการเผาไหม้ของรถยนต์
ค่ะ ค่ะ
นะเพียงแต่ว่ามาตรการที่รัฐบาลออกมาใช้เนี่ยมันยังไม่พอ
มันต้องมีเพิ่ม
นะฮะคือจริงๆเนี่ยกฎระเบียบห้ามเผาห้ามอะไรเงี้ยรอบนอกมันมีแต่ว่าอย่างในกรุงเทพน่ะเรื่องรถยนต์น่ะเราไม่ได้มีมาตรการอะไรเลยนะ
อืม ค่ะ ใช
ยกเว้นกิน่ลิสที่บอกว่าเป็นรถบรรทุกอะแต่มันรถบรรทุกมันก็ส่วนน้อยไหมใช่ไหมไอ้ตรวจขสมกเอาแล้วก่อนหน้านี้ผมเห็นนะรถเมล์แดงของขสมกออกตัวจากป้ายที่ว่าปูดโอ้โห
ค่ะ โอ้โฮ
แล้วถามว่านี่เข้มงวดแล้วเหรอ ถูกไหมแล้วต้องรอให้เนี่ยทั้งสัปดาห์ฝุ่นมันเยอะจนแบบโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วจะเป็นมะเร็งปอดตายกันถึงจะมาตื่นตัวกันช้าไปหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวก็ต้องหวังว่า
ถูกไหม อืม
รัฐบาลจะมีมาตรการอะไรออกมาเพื่อรองรับได้มากขึ้นนะคะ
อืม